สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Penny Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Sakura School Simulator นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน ให้ทายค่ะว่าวันนี้หนูจะมาแต่งตัวเป็นใคร เป็นบาร์บี้นั่นเองนะคะ ผมของเธอก็จะเป็นสีทองส่วนชุดของเธอก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ตาของเธอก็จะออกสีเข้มๆดำๆนิดนึง มีแต่สีนี้นะคะที่เหมือน แล้วเราก็ต้องไปเลือกเสื้อนะคะ และวันนี้เราจะไม่ธรรมดานะคะ วันนี้เราจะทำบาร์บี้เจ้าหญิงนะคะนี่ บาร์บี้เจ้าหญิงและเธอก็ต้องชอบใส่ชุดสีชมพูอยู่แล้วนะคะ ชมพูเป็นชมพูแบบไหนมีชมพูหลายชมพูนะ <laughs> อ่ะแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ หน้าต้อง ประมาณหน้านี้ก็แล้วกันนะคะ โอเค ไปเข้าเกมกันดีกว่าค่ะ นี่ บาร์บี้ของเราก็ต้อง เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะคะ บาร์บี้ของเราดูดีมากเลย อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะ warp ไปที่ castle นะคะ castle อันนี้ มาแล้ว ทำไมมันดูเดินช้าจังเลยอะทุกคน อ๋อ หนูจำได้แล้ว หนูกดเป็น walk mode โอเค เราไปกันดีกว่าค่ะ โอ้โห กระโปรงผิวแบบนี้จะเป็นเจ้าหญิงได้ยังไง <laughs> ทุกคนอยากรู้จังเลยว่าเวลาเราจูงมือม้ามันจะเป็นยังไง แต่อยากขี่ม้า นะ นี่แหละโอ้โห ทุกคนมีมือนิดหน่อยนะ <laughs> มีมือนิดหน่อย แล้วถ้าเกิดว่าเราลงมา แล้วถ้าเกิดว่า ว้าทุกคน มา ทุกคนถ้าใครเคยเจอแบบนี้ ต้องหัวเราะแน่ๆ <laughs> เพราะว่าดูดิ ทุกคนม้ามัน ยืนได้ โอ้ my god คล้ายๆญี่ปุ่นเลยอะทุกคน ขอให้บาร์นี่ไปนั่งก่อน กินอะไรดี กินนี่ดีกว่า อร่อยจัง อ่ะ เราไปกันดีกว่าทุกคน นี่ไม่ใช่เวลามากินนะคะ ต้อง ไปตรงนี้ walk mode เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเจ้าหญิงต้องเดินแบบถูกต้อง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บช้ามาก ทุกคนมันช้ามากเลยอะมัน slow motion อะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ห้องของ castle มีอะไรบ้าง โอ้โห ทุกคนห้องนี้เป็นห้องเปล่านะคะ โอ้ห้องนี้คืออะไรอะ น่ากลัวเหมือนกันนะคะทุกคน กลัวมาก อ้าวเราออกมาข้างนอกอีกแล้วเหรอคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเจอบ้านแบบนี้นะ เขาแบบทุกคนจะต้องงุนงงแน่ๆเลย เพราะว่า มีหลายทาง มีหลายทิศทาง มาก แล้วถ้าใครเข้ามาเล่นแบบนี้แล้ว แบบ เจอแบบนี้ก็บอกด้วยนะคะ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่ามีใคร หลงทางมาบ้างเหมือนหนูนะคะ รู้สึกขำ รู้สึกเดินช้ามากเลยค่ะ เดี๋ยวเอา walk mode ออกก่อนนะคะ และวันนี้เราจะพาไปทัวร์บ้านหนูนะคะ นี่ที่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะคือบ้านหนู ทองมาเชียวเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละห้องมีอะไรบ้าง ห้องนี้เป็น ห้องอาบน้ำ โอ้โห ชุดนี้ก็ นี่ค่ะ เจ้าหญิงบาร์บี้อาบน้ำนะคะ โอเค แล้วห้องนี้เป็นห้องอะไร เป็นห้องนอน กินหน่อย อะไรอ่ะ มีน้องแมวด้วย โอ้ น่ารักจัง เดี๋ยวปล่อยน้องแมวไว้ก่อนนะ อุ๊ยร้องน่ารักมาก ทุกคนฟังเสียงนะ เห็นไหมมันน่ารักมากเลยอ่ะ อ้าว มันตามเรามาหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน มันตามเรามาไหม มันตามเรามาแต่มันเดินนะทุกคน คืออะไรอ่ะ แต่ตอนนี้เราต้องพาเจ้าหญิง ไป ที่ฟาร์มก่อนนะคะ ซากุระฟาร์มงั้นเหรอ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าทุกคนว่ามันจะมีสัตว์อะไรบ้าง โอ้โห มีวัวทุกคน มีวัว ถ้าเราเข้าไปมันจะเป็นยังไง อุ้มไม่ได้เหรอ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เขาไม่ตามเรามา ด้านในยังมีวัวอีกทุกคน แล้วตรงนี้มีหมู โอ้โห หมูอ้วนมาก ทำไมหมูอ้วนอย่างนี้ นี่ลูกมันเหรอ น่ารักจังเลย เห็นโลมันก่อนนะคะ ตรงนั้นคืออะไรอ่ะทุกคน ที่บีบนมวัวเหรอ หรือที่เก็บนม ทุกคนเราเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่คาเฟ่ก่อนดีกว่านะ อือฮึ action สิทุกคนมันไม่ขึ้นให้เราอ่ะ อ๋อ นี่ไงขึ้นแล้ว นี่ กินเข้าไปเลยนะคะ เจ้าหญิงบาร์บี้ เขาก็กินอย่างมีความสุขมาก มันไม่มี item หรอ เราซื้อมันมาแล้วนะ อุ๊ย น้องแมวตามเรามา ถ้าตามมาช้าแบบนี้ คงต้องอุ้มไปแล้วล่ะทุกคน แม่เดี๋ยว อ๋อไม่ใช่สิคะ หนูเรียกผิด ขอโทษนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ play นี่หนูเห็นในนี้มันมีบัลลังก์เจ้าหญิงด้วยนะคะ มันสลับกันหรือเปล่า castle กับ ที่เนี่ย อุ้ยทุกคนมีแมวอีกตัว ทุกคนมีแมวอีกตัวด้วยอ่ะ อุ้ยอุ้มได้ด้วย สีเหมือนถุงมือเลยอ่ะทุกคน เจ้าตัวไหนดี เอาของตัวเองก็แล้วกันนะ เพราะว่า เราก็ ไม่อยากจะทิ้งแมวของเรา <laughs> นี่ทุกคนที่บอกว่ามีบัลลังก์นะคะนี่ น้องแมวอยู่ตรงนี้ก่อนนะ นี่เราสามารถนั่งได้นะคะ น้อง แมว ทุกคนคะ คือน้องแมวเขา น้องแมวเขา เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้กันนิดนะคะ ห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำหรอ โอ้โห เป็นอ่างสกุชชี่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวหนูจะต้อง ดูไปข้างบนนะคะ ว้าวโต๊ะเยอะมาก นี่คือปราสาทหรือว่า อุ๊ย ทุกคนเราเจอแม่บ้าน แล้วก็ แมว ตัวเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเราขอคุยกับแม่บ้านก่อน เขาบอกว่าวัดคำวิทมีได้ไหม วายเหรอ เราดูทีเดียว ทุกคน เดี๋ยวไปหาที่ที่ perfect ก่อนนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูกับแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ